สวัสดีครับ ในวันนี้นะครับผมจะมาสอนเพื่อนๆทำโปรเจกต์ linebot ประเมินโรคซึมเศร้านะครับ โดยผมจะใช้ line oa หรือว่า Line chatbot ของเรานะครับ แล้วก็ dialogflow นะครับ แล้วจะมีในส่วนของ Rich Menu นะครับที่จะเอามาใช้นะครับ แล้วก็ Google Form นะครับ เพื่อที่จะได้ทำแบบประเมินนะครับ แล้วก็จะส่งคะแนนไปยัง dialogflow นะครับ แล้ว dialogflow ก็จะส่งแบบประเมินกลับมาว่า คุณอยู่ในระยะไหนของโรคซึมเศร้านะครับ process การทำงานจะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับผมจะสร้าง linebot ขึ้นมาใหม่ก่อนนะครับหนึ่งตัว เดี๋ยวผมจะสอนตั้งแต่แรกเลยนะครับ เรียกว่าจับมือทำเลยก็ว่าได้นะครับ เข้ามาที่ Line Developer นะครับ ก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ก็คลิกเข้ามาที่ Console ครับ แล้วก็จะเจอหน้าตาแบบคล้ายๆผมนะครับ แต่ว่าผมมีบอทเยอะแล้วครับ มันก็เลยจะดูเยอะไปหน่อย ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มี provider นะครับ ก็คลิก create สร้าง provider ตรงนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับ ส่วนผมมีเยอะแล้วนะครับ ผมก็จะสร้างเลยแล้วกันพังสร้าง provider เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เรา create a new channel ขึ้นมาครับ คือเราจะสร้างบอทของเราขึ้นมาแล้ว โดยโปรเจกต์ในครั้งนี้นะครับ ผมจะใช้ Messaging เอ พี ไอ นะครับ ก็คืออันนี้ คลิกเข้าไปครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเลือกเป็นไทยนะครับ Thailand Thailand นี่โอเค Thailand ตรงนี้ใส่ไอคอนไปนะครับ ไอคอน นี่ผมเอารูปเป็ดแล้วกัน ส่วนชื่อบอทของผมนะครับ ผมจะตั้งชื่อว่าเป็ดน้อยแล้วกัน เป็ดน้อย นี่แบบนี้ รายละเอียดครับใส่ไป เราก็กรอกตามที่เขาบอกนะครับ เลือกตามที่เขาบอก แล้วก็ติ๊กติ๊กถูกสองอันก็กดสร้างเลยครับ ปกติครับ ขั้นตอนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ สำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆอ่านแล้วก็ทำไปนะครับ ทำตามผมก็ได้ เมื่อสร้างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ และเมื่อเราสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่จะลืมกันบ่อยนะครับ ที่มี inbox เข้ามาถามผมใน Line แอดนะครับ ก็คือลืมปิดของ Line Manager นะครับ ลืมปิดทำให้บอทมันไม่ทำงานหรือว่ามันมีปัญหานะครับ ในส่วนนี้เราก็จะไปปิดกันก่อนเลยนะครับ ให้เราคลิกไปนี่เลยครับ Line Official Account Manager นะครับ Line Manager นะครับ คลิกไปเลย แบบนี้นะครับ แล้วเราก็คลิกไปที่ตั้งค่าการตอบกลับตรงนี้ ซ้ายมือนะครับ คลิกไป เห็นไหมครับว่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติ มันจะยังถูกเปิดใช้งานอยู่นะครับ แล้วเราก็ปิดปิดมันไปเลยนะครับ แล้วเราก็เปิดใช้งาน webhook แบบนี้นะครับ สลับกัน ดูให้ดีนะครับ ขั้นตอนนี้คลิกปิดข้างบน แล้วก็เปิดใช้งาน webhook แบบนี้นะครับ ถือว่าถูกต้องนะครับ แล้วก็จบในส่วนของ Line Manager ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา Line Bot เป็ดน้อย เอา Line เป็ดน้อยของเราตัวเนี้ยไปเชื่อมกับ Dialogflow นะครับ เพื่อทำในขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เปิดโปรแกรม Dialogflow มาเลยนะครับ เราก็สมัครสมาชิกอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ล็อกอินเข้ามานะครับ ผมจะตั้งชื่อโปรเจกต์นี้ว่า duck แล้วกัน รอมันสร้างสักครู่นะครับ โอเค เมื่อสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะจับมันเชื่อมต่อกับ Line Bot ของเรานะครับ โดยคลิกไปที่ Integration ตรงนี้นะครับ นี่ คลิกไปเลยหนึ่งที แล้วก็เลื่อนลงมาหา Line ครับ นี่ Line ตรงนี้ คลิกเข้าไปครับ แล้วก็ไปเอาข้อมูลที่เขาต้องการให้ใส่มาใส่นะครับ เขาต้องการ Channel ไอ ดี เราก็กลับไปดูที่ Line Developer นะครับ นี่ Channel ไอ ดี ตรงนี้ Copy มานะครับ แล้วก็วางลงไป ต่อไป Channel Secret นะครับ ก็เลื่อนลงมาดู นี่ Channel Secret ตรงนี้ Copy คลิก Copy ตรงนี้นะครับ Copy แล้วก็วาง Channel Access Token เลื่อนลงมาดูมีไหมไม่มีแล้วนะครับ ก็คลิกไปดูตรง Messaging เอ พี ไอ นะครับ ตรงนี้ เราก็เลื่อนลงมา นี่ครับ Channel Access Token ให้เราคลิกตรงนี้นะครับ คลิกไปปุ๊บ ก็จะได้ Access Token ขึ้นมาครับ ก็คลิก Copy ไป ปั๊บ แล้วก็วางลงไปในช่องครับ ปุ๊บ เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของ Webhook ยู อาร์ แอล นะครับ ตรงนี้ ให้เราคลิก Copy ตรงนี้เลย ไอ้รูปสมุดท้ายๆนะครับ เนี่ย คลิกหนึ่งทีนะครับ คลิกปุ๊บ มันก็จะขึ้น Copy to Clipboard เรียบร้อยแล้วอ่ะ Copy มาแล้วนะครับ เราก็เลื่อนมา นี่ Webhook Setting Webhook ยู อาร์ แอล นะครับ ให้เรากด Edit ปุ๊บ แล้วก็วางลงไป นี่ก็คลิกอัปเดต เปิดใช้งาน Use Webhook แล้วก็ Verify ขึ้น Success แบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ โอเค กดโอเคไป กดโอเค แล้วก็กด Start ครับ นี่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราสร้าง Intent ขึ้นมาทดสอบหนึ่งตัวนะครับ Create Intent เลย Add Training มันไปว่า ทดสอบ Response ก็คือการตอบกลับนะครับ เมื่อพิมพ์คำว่าทดสอบ จะให้บอทมันส่งกลับไปว่าเชื่อมต่อแล้ว แบบนี้ก็กด Save ครับ ทุกครั้งที่มีการแก้ไขใน Intent ให้กด Save ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปทดสอบใน Line นะครับ ครับผมก็เพิ่มเป็ดน้อยเป็นเพื่อนเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะพิมพ์ไปว่าทดสอบนะครับ ดูซิว่ามันจะตอบกลับมาไหม อ่าเป็ดน้อยของผมก็เชื่อมต่อกับ Dialogflow เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มันตอบกลับมาเชื่อมต่อแล้วเหมือนที่ผมเทรนมันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้านะครับ ผมจะทำอะไรต่อ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ